ต่อไปจะเป็นท่าของรำวงโฟรเอสนะคะ หลังจากย่ำไปเรื่อยๆนะคะ จังหวะนะคะเราจะนับเป็นสี่จะได้ง่ายๆนะคะย่ำขวาขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ถอยเป็นช้าๆเป็นหนึ่งและสองถอยสามและสี่ค่ะถอยขวานับหนึ่งย่ำหน้าสอง สาม สี่ต่อไปย่ำไขว้นะคะหนึ่งไขว้สอง สาม สี่ย่ำเท้าสี่ทีหนึ่ง สอง สาม สี่สะโพกหนึ่งและสองและสามและสี่ย่ำหนึ่ง สอง สาม สี่สะโพก หนึ่งและสองและสามและสี่เดินหน้าใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ช้าๆขวาถอยหนึ่งและสองซ้ายถอยสามและสี่ถอยขวาหนึ่งย่ำสองสามสี่ย่ำหนึ่งไขว้สองย่ำสามย่ำสี่ย่ำเท้าหนึ่ง สอง สาม สี่ยักหนึ่งและสองและสามและสี่ย่ำหนึ่ง สอง สาม สี่ซ้ายหนึ่งและสองและสามและสี่รอบค่ะขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ถอยช้าๆหนึ่งและสองถอยซ้ายสามและสี่ถอยขวาหนึ่งย่ำสอง สาม สี่ย่ำหนึ่งไขว้สองย่ำสามย่ำสี่ย่ำหนึ่ง สอง สาม สี่สะโพกหนึ่งและสองและสามและสี่ย่ำหนึ่ง สอง สาม สี่ซ้ายหนึ่งและสองและสามและสี่แล้วก็เดินขึ้นเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวลองเข้าเพลงดูนะคะ